สวัสดีครับ GEMINI ครับ
สวัสดีครับผมโฟร์ทณัฐวรรธน์ครับ อะตอม
กองทัพ
เพราะน่ารัก
เพราะ มีความเป็นผู้ใหญ่ เขียนใส่มือคนที่ชอบ
เขียนใส่มือคนที่ชอบ
เพราะมันจั๊กจี้กว่า
มันน่าจะรู้เลยว่าเราชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโหยากอะ <laughs> ยากอะยอมตัดใจหรือชอบเงียบๆเฮ้ยโห ยอมตัดใจ
ตัดไปเลย
เพราะว่าเรายังอยากเป็นเพื่อนกับเขาอยู่อะไรเงี้ยใช่ไม่อยากแบบเสียมิตรภาพเพื่อนโดยเฉพาะผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
สายตลก
สายแดนซ์ตัวพ่อ
<laughs> สายตลก เท่ถือว่าเท่แล้วกันเท่
เฮ้ย
อันนี้คือกังฟูแพนด้า
ครับก็ฝากคอนเสิร์ตนะครับ Gemini Fourth Round the World Concert นะครับจัดขึ้นวันที่ 31 สิงหาคมและ 1 กันยายนนี้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับบัตรรอบ2นะครับยังเปิดขายอยู่นะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับไปจับจองกันได้นะครับผมก็แบบ Live Streaming ก็มีครับผมก็ไปดูกันได้ที่ Thai Ticket Major นะครับ
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก